สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่วันนี้มีเรื่องเล่า ช่วงทำนายดาวลักษณะนิสัยทั่วไปประจำวันเกิดนะคะ คลิปนี้แอดมินอยู่กับคนวันพุธกลางวันค่ะ คนที่เกิดวันพุธกลางวันก็คือเกิดตั้งแต่ 6 โมงเช้าของวันพุธนะคะ จนถึง 6 โมงเย็นของวันพุธนั่นเองนะคะ หลังจากนั้นไปตั้งแต่ 6 โมงเย็นเป็นต้นไปนะคะ ยาวไปถึงวันพฤหัสตอน 6 โมงเช้า นั่นก็คือคนวันพุธกลางคืนต้องไปฟังในอีกคลิปหนึ่งนะคะ สำหรับดาวพุธเนี่ยนะคะ ตามตำนานชาติเวรเนี่ยได้สร้างตัวขึ้นมาจากช้างนะคะ คือพระอิศวรทรงสร้างดาวพุธหรือว่าพระพุธเนี่ยขึ้นจากพญาคชสาร17 ตัว ป่นแล้วห่อด้วยผ้าสีเขียวใบไม้ ดังนั้นสีเขียวจึงเป็นสีประจำตัวของชาววันพุธนะคะ แล้วก็พรมด้วยน้ำอมฤตจึงเกิดเป็นพระพุทธเทวา สีกายเป็นแก้วมรกตทรงคะเชน หรือว่าช้างสถิตอยู่ทักษิณทิศ ทีนี้เมื่อสร้างกายจากช้างนะคะ ลักษณะที่โดดเด่นของช้างจึงมาอยู่ในตัวของชาววันพุธช้างอยู่ในป่าก็สง่างาม เข้าเมืองก็โดดเด่น ช้างฝึกได้รวดเร็วเพราะว่ามีความฉลาดเหนือสัตว์ทั้งปวง แต่ช้างก็จะมีหน้าที่การงานเยอะแยะมีญาติพี่น้องมากมาย เดี๋ยวเรื่องนี้แอดมินจะเล่าเกี่ยวกับเรื่องของวิบากกรรมคนวันพุธให้ฟังในตอนท้าย รวมถึงว่าทำอย่างไรให้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ปลอดภัยจากวิบากกรรมนั้นๆ หรือว่าผ่อนหนักผ่อนเบาจากวิบากกรรมนั้นนะคะ เรามาพูดถึงลักษณะนิสัยของคนวันพุธกันก่อน เมื่อมีอุปนิสัยคล้ายช้างคนวันพุธจึงจะเป็นคนที่ดูน่าเอ็นดูนะคะ น่ารักน่าชัง แล้วก็ฉลาด เป็นเจ้าวาทศิลป์ด้วย มีลักษณะโดดเด่นที่คนเห็นก็รักได้ง่ายๆ มีลักษณะสุขุมเรียบร้อยเหมือนผู้ใหญ่ก็ได้ เหมือนเด็กน่ารักน่าเอ็นดูก็ได้ ทีนี้ความคิดก็จะเป็นในลักษณะที่ละเอียดถี่ถ้วนแล้วก็เรียบร้อยดี แต่ถ้าใครมีพุธเป็นกาลกินีในดวงเกิดนะคะ แล้วก็พุธอยู่ในตำแหน่งไม่ดีในดาวจรบางเดือนเนี่ย ก็จะออกแนวพูดโผงผาง วาจาไม่ไพเราะ พูดจาไม่หวานหู แต่ก็เต็มไปด้วยความชาญฉลาดในคำพูดเหมือนเดิมนะคะ อุปนิสัยของดาวพุธเนี่ยเขาเป็นดาวธาตุน้ำค่ะ ความเป็นน้ำก็เลยทำให้คนวันพุธเนี่ย เวลาที่เขานิ่งๆ เวลาที่เขาคิดเขาจะมีความเยือกเย็นเหมือนน้ำในบ่อลึก หรือว่า กว้าง มีความคิดกว้างขวางรอบด้านเหมือนน้ำทะเล ดังนั้นเวลาที่ดาวพุธเขาจรไปที่ไหนในดวงชะตาเราเนี่ย ดาวดวงอื่นที่เขาไปกุมร่วมก็จะไขว้เขวได้ง่ายๆ รวมถึงดาวพุธเองเนี่ย ถ้าติดตามคลิปของแอดมินมานานจะทราบว่าพุธนี่เป็นดาวที่เกเรที่สุดใน10ดวงละ คือจะถอยหน้าถอยหลังก็ไม่ขึ้นกับคนอื่น จะรวนเรหรือว่าแอดมินพูดว่าเนี่ยดาวพุธเดินวิกลคติอีกแล้วนั่นหมายถึงดาวพุธพักเสิร์ชถอยหลังอะไรทำนองเนี้ยนะคะ และเวลาเขาไปตกอยู่กับใครไม่ได้หมายถึงว่าการที่พระอาทิตย์ร้อนแรงแล้วจะเอาพระพุธอยู่นะคะ เวลาพระพุธไปคู่กับพระอาทิตย์เนี่ย มันอาจจะมีวาจาที่ทำให้ร้อนแรงขึ้น แต่มันกลับกลายเป็นว่าพระพุธเนี่ยไปควบคุมให้พระอาทิตย์อ่อนกำลังลงได้ จากที่พระอาทิตย์เคยเป็นคือบ้าเลือดร้อนแรง อะไรแบบนี้นะคะ ก็เบาลงได้ เพียงแต่ว่าคำพูดคำจาเนี่ยพูดเจ็บเหน็บเก่ง มันเกิดขึ้น วาจาร้อนแรงเนี่ยมันเกิดขึ้น แต่ควบคุมสติ แล้ววาจาที่พูดไปเนี่ยไม่เลื่อนลอย ไม่ฟั่นเฟือนนะ เวลาว่าใครเนี่ยเรียกว่าตีขนดหัวเลย เจ็บเลย ปวดเลย เวลาที่พูดตอนที่อารมณ์เสียเนี่ย เพราะฉะนั้น อย่างใครที่มีพระพุธเป็นกาลีจรในดวงเกิด หรือว่าเป็นกาลีในพื้นดวง แล้วตก ตำแหน่งเสียหรือว่ากาลีจรในแต่ละเดือนเนี่ย แอดแนะนำเลยว่าให้ประคับประคองตัวเองด้วยการนั่งสมาธิสวดมนต์เพื่อที่จะรู้ทันจิต รู้ทันใจตัวเอง ควบคุมจิตควบคุมใจตัวเองให้ได้ เพราะว่า เวลาพุธเสียเนี่ย ปากก็จะไปทำให้คนอื่นเสียใจได้ มันก็เป็นวจีกรรม กายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ได้ทั้งสิ้น ได้ทั้ง3กรรมเลยนะคะ ทีนี้ทางโหราศาสตร์ไทยนะคะแทนดาวพุธด้วยดาวเลข4ไทย เป็นดาวสุภเคราะห์ธาตุน้ำอย่างที่แอดมินบอกความเยือกเย็นความชุ่มชื่น ความไหลรื่นสูงแบบธรรมชาติของน้ำทะเลน้ำบ่อเลยนะคะ ทีนี้อย่างที่แอดมินบอกเขาจะเดินหน้าถอยหลังเนี่ยเขาเป็นตัวของเขาเอง แล้วก็เกเรมากที่สุดดวงหนึ่ง เพราะฉะนั้น พุธจะไม่เป็นไปตามวิถีโคจรของใคร เขาจะทำตามตัวเอง คนวันพุธก็เหมือนกันคนทั้งคนเกิดวันพุธและคนที่มีพุธโดดเด่น คือเล็งลัคนากุมลัคนานะคะ สถิตกุมร่วมกับดาวประจำวันของคนวันนั้นๆ สมมุติว่าคุณเกิดวันศุกร์ดาวของคุณเป็นดาวเลข6ไทย แต่มีดาวเลข4ไทยไปกุมร่วมอยู่ในลัคนาเกิดเนี่ย อย่างนี้เนี่ยก็ดูได้ว่านิสัยมาทางพระพุธด้วยนะคะ คือคนเกิดวันพุธกลางวัน แอดมองแล้วก็เก็บสถิติแล้วเนี่ยก็จะออกแนวเป็นคนที่ชอบเรียนรู้ เรียนรู้ได้เก่ง แก้ไขปัญหาได้เก่ง ปรับตัวเข้ากับทุกสถานการณ์เหมือนน้ำ ช่างสังเกต ช่างเลียนแบบ คือขอให้ไปรู้ไปดูไปเห็นน่ะ เหมือนกับเวลาที่แบบไปดูงาน คนอื่นอาจจะไม่ได้อะไรเลยกับการไปดูงาน แต่ชาววันพุธไปดูงานแล้วเอามาประยุกต์ทำใช้ และดีกว่าต้นฉบับนะคะ คือคนวันพุธก็จะมีความคล่องแคล่วว่องไวเหมือนช้างเห็นไหมคะ ตัวใหญ่ๆแต่ว่าวิ่งเร็ว ไม่ชักช้า จินตนาการก็กว้างไกล พละกำลังก็เยอะ คิดเก่ง และส่วนมากจะเป็นคนที่ ชอบวางแผนนะ ไม่ชอบใช้กำลัง หรือถ้าจะใช้กำลังก็จะใช้ให้น้อยที่สุด แต่ว่าบรรลุผลมากที่สุด เวลาอยากจะทำก็จะทำทุกสิ่งทุกอย่างจนเสร็จ แต่ถ้าไม่อยากทำจะไม่ทำเลย มันจะเหมือนกับความแปรปรวนของกระแสน้ำนะคะ เวลาขึ้นเวลาลงอะไรแบบเนี้ย รวมถึงความแปรปรวนของกระแสคลื่นในทะเลด้วย จนบางทีคนอื่นก็ไม่เข้าใจในตัวของคนวันพุธ รวมถึงคนวันพุธเองบางครั้งก็ไม่เข้าใจตัวเองเช่นกัน คนวันพุธเนี่ยจะให้นิ่งๆ จะให้สงบสงบไม่ผันผวนปรวนแปรไปตามกระแสลมกระแสน้ำเนี่ยต้องอยู่เลยวัยกลางคนหรือว่าเลยช่วง 50 ปีไปแล้วเนี่ยจะนิ่งขึ้น สุขุมขึ้น ไตร่ตรองขึ้น ตกผลึกในชีวิตขึ้นนะคะ คนที่เกิดวันพุธหรือว่ามีวันพุธโดดเด่นในดวง อย่างที่แอดมินบอกว่ากุมลักเล็งลักหรือสัมพันธ์กับลักเนี่ย ก็จะเป็นคนที่พูดเก่ง สื่อสารเก่ง เรียนรู้ไว เข้าใจอะไรง่าย เวลาฝึกซ้อมอะไรก็จะทำได้ดีนะคะ อาจจะไปพูดต่อหน้าผู้คนได้ไม่ดี แต่ถ้าฝึกฝนทำได้ดีอย่างแน่นอน ความคิด ความสร้างสรรค์ ความฉลาดเฉลียว ความมีไหวพริบ ความรู้เท่าทันคน ความปราดเปรื่องเนี่ย เต็มร้อย เกินร้อย การพลิกแพลงแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าก็ดีนะคะ การติดต่อสื่อสารจึงนับว่าเยี่ยม สำหรับด้านเสียล่ะ ด้านเสียเนี่ยก็คือด้านที่แอดมินบอกเสมอว่ามันคือด้านที่ดีที่มันมีมากเกินไป เห็นไหมคะ อะไรที่มันมีมากเกินไปมันไม่พอดี มันก็จะกลายเป็นด้านเสีย สำหรับคนวันพุธที่เกินเลยไปทางนั้น มันก็จะจากฉลาด มีไหวพริบ มันจะกลายเป็นมีเล่ห์เหลี่ยม มีเล่ห์กล ปราดเปรื่องเกินไป มันก็จะมีวิธีที่ทำร้ายคนอื่นได้ด้วยสารพัดกลโกงนะคะ สื่อสารได้ดีเกินไป มันก็อาจจะทำให้กลายเป็นคนที่ใส่ร้ายป้ายสีใครได้ง่ายที่สุด คือพูดอะไรออกไปมีคนเชื่อถือคุณมากกว่าคนอื่นๆ ดังนั้น มันเหมือนวาจาที่เราดูในซีรีส์อ่ะ แกก็ลองไปแฉดูสิว่าระหว่างแกกับฉันเขาจะเชื่อใคร เนี่ยค่ะ คนที่พูดคำนี้ได้อะคือคนที่เกิดวันพุธนะคะ เพราะว่าปฏิภาณไหวพริบ หรือว่าความมั่นคงความน่าเชื่อถือนั้นมีมาก ความเจ้าเล่ห์เพทุบาย หรือว่าการชั่งจับผิดจนกระทั่งรู้ทันคนต่างๆรอบตัว แล้วเอาไปใช้โจมตีเนี่ย ถ้าเกิดความตรงนี้เนี่ยมันมีมากเกินไปก็อาจจะออกไปในทางนี้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นต้องควบคุมตัวเองให้ดี ให้พอดี ให้พอเพียงนะคะ ผู้ชายวันพุธจะมีลักษณะที่รอบรู้ ช่างคิด ช่างไตร่ตรอง ช่างเอาอกเอาใจ แต่เขาจะสนใจในความก้าวหน้าของตัวเอง อาจจะลงหลักปักฐานยากหน่อยนะคะ เพราะเป็นคนที่ไม่ชอบเพ้อเจ้อ ไม่ชอบเพ้อฝัน แล้วก็เวลาที่ไม่พออกพอใจอะไรอ่ะ ผู้ชายวันพุธจะค่อนข้างที่จะเก็บความไม่พอใจไว้ข้างในค่ะ โดยมากแล้ว คนวันพุธจะยอมเสียเปรียบเพื่อนฝูง เพื่อให้ได้เพื่อนแบบได้แบบใจใจอ่ะ ได้เพื่อนตาย คือยอมเสียเปรียบจนได้เปรียบ นึกออกไหมคะ คือยอมให้ก่อน ให้จนกระทั่งได้ใจเพื่อนนะคะ แล้วคนวันพุธเนี่ยจะมีลักษณะที่เขาจะอดทนนะ จะเก็บความอดทน จะเก็บจนกระทั่งหมดสิ้นความอดทนทีนี้หลักคุณเอ๋ยเขาจะพูดเจ็บเหน็บแสบปากคอที่กลั้นเอาไว้จะเหมือนเขื่อนที่ถูกทำลายลงไปกลายเป็นน้ำในเขื่อนน่ะ มันท่วมผู้คนท่วมบ้านเรือน แบบไม่จำเป็นจะต้องเป็นคลื่นแรงแบบสึนามิอะไรเลย แต่มันค่อยๆท่วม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  เห็นไหมคะ น้ำท่วมในทุกๆวันในปัจจุบันนี้มีลักษณะคล้ายๆคนวันพุธที่หมดความอดทน คือพอล้นเขื่อน เขื่อนก็แตก ก็ทำลายไปหมดเลยทั้งตลาดทั้งอำเภอทั้งในเมือง ก็เป็นลักษณะแบบนี้ สามารถทำลายได้โดยที่ไม่ต้องมีกระแสคลื่นที่มันรุนแรงอะไรเลย เพียงแต่ว่า มันเก็บจนน้ำเต็มแก้วก็เป็นแบบนั้นได้ ผู้หญิงที่เกิดวันพุธจะมีความเป็นนักปราชญ์ มีความเป็นนักจิตวิทยาสูง เวลาโกรธ ในยามเล็กๆ ยามเป็นสาวยามเป็นเด็กอาจจะรุนแรง แต่พอเริ่มเติบโตขึ้นมีวุฒิภาวะขึ้น เขาจะไม่แสดงออกในความรุนแรงนั้น เก็บกั้นข่มอารมณ์ได้ และใช้สารพัดยุทธวิธีเพื่อพลิกวิกฤตเป็นชัยชนะนะคะ มีวิธีการทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับสงครามจิตวิทยาหรือว่าสงครามเย็น จนกว่าจะรบชนะ พุธอาจจะทำสาววันพุธอาจจะทำเป็นแพ้แต่คุณ อย่าเพิ่งสงครามยังไม่จบ อย่าเพิ่งนับศพทหารกับสาววันพุธ เพราะเธอจะเก็บความร้อนแรงที่เหมือนกับน้ำเดือดไว้ข้างในใจได้ แล้วค่อยๆโบยตีคุณจนกว่าน้ำร้อนในอกของเธอจะกลายเป็นน้ำเย็นและสงบนิ่ง ยิ่งเรื่องให้อภัยเนี่ย นานนะคะจำนาน หน้าที่การงานของคนวันพุธทั้งหญิงและชายนะคะ เขาหรือเธอมักจะต้องไปพบเจอเกี่ยวกับเรื่องของงานที่ต้องแก้ไขปัญหา เป็นระดับมันสมองของหน่วยงาน หรือเป็นนักประพันธ์ผู้ประพันธ์นักพูดนักคิดนักเขียน เป็นล่ามเป็นคนกลาง เป็นตัวแทนในหน้าวิทยากร ประชาสัมพันธ์บรรณารักษ์นักข่าวพิธีกรครูอาจารย์นักวางแผน นักการทูตนะคะ ถ้าทำธุรกิจถ้าเป็นธุรกิจเกี่ยวกับสื่อสารสิ่งพิมพ์นำเที่ยว เกี่ยวกับเรื่องของการพูดคิดเขียนอ่าน คอมพิวเตอร์โทรศัพท์เครื่องมือสื่อสาร เจริญก้าวหน้าแทบทั้งสิ้น ความรักของคนวันพุธบางคนเนี่ย ถ้าพระพุธไปกุมร่วมกับพระศุกร์นี่คือตัวกระล่อนปิ้นป้อนในเรื่องของความรักเลยนะคะ จะเป็นพ่อไก่แก่ เป็นแม่ปลาช่อน เป็นคนเจ้าเสน่ห์ พูดจาปุ๊บมีคนหลงรักปั๊บนะคะ เลือกรักใครทีละคนไม่ได้ มักจะมีเข้ามาทีละหลายคน ตัดสินใจไม่ได้ เพราะว่าช่างพูดช่างเจรจา วาจาก็เป็นอย่างที่แอดมินบอกคือมีเสน่ห์และน่าหลงไหล ทั้งหญิงและชายเลย แต่ถ้าไม่ได้กุมร่วมกับดาวเจ้าชู้แบบดาวพระศุกร์นะคะ แล้วมีอิทธิพลให้เจ้าชู้เนี่ย คนวันพุธก็จะออกแนวเมื่อเขาตกลงปลงใจกับใครได้แล้วก็จะรักจริงทุ่มเทให้ทั้งหมด เรียกว่ารักถวายหัวถวายชีวิต ช่างคิดช่างจดจำช่างจัดแจงช่างดูแล ดังนั้นนะคะ ไอ้ความช่างคิดช่างจดจำเนี่ยมันก็เป็นความโรแมนติกได้เช่นเดียวกัน เพราะจะมีทุกเทศกาลทุกวันสำคัญจะจำได้ทุกอิริยาบถที่เคยทำร่วมกันมา เรื่องเล็กๆน้อยๆก็จะจำไม่ค่อยลืมเช่นกัน เพียงแต่ว่า ข้อดีที่เป็นข้อเสีย ก็คือมันดีมากเกินไป มันเป็นไปได้ว่า ความเอาใจใส่มาก ความจำมากก็จะคาดหวังให้อีกฝ่ายทำให้ตัวเองมากด้วยเช่นกัน เวลาที่ไม่ได้ดั่งใจมันจะมีโอกาสที่จะทะเลาะเบาะแว้งหรือน้อยอกน้อยใจ เพราะว่าคนวันพุธขี้น้อยใจด้วยนะคะ ทีนี้เวลาที่โต้เถียงกันก็อยากจะเอาชนะ เวลาไม่ชนะพุธที่ยังอยู่ในช่วงอายุน้อย หรือยังไม่ถึงวัยกลางคนที่ตกผลึกในชีวิตแล้วเนี่ย วาจาก็จะเป็นดั่งพายุเป็นดั่งเขื่อนแตกที่แอดมินบอก สามารถทำลายทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่ร่วมกันมาให้มันพังทลายได้ง่ายๆด้วยวาจาเพียงช่วงพริบตาเดียว ด้วยความมั่นอกมั่นใจในตัวเองที่มี และด้วยความที่ไม่ยอมใครอย่างที่พูดเป็นนะคะ เวลาโกรธเนี่ยเจ้าโวหารนะ อย่างที่แอดบอกไงวาจาเจ็บเหน็บแสบมาด้วยทั้งดุนเลย ถ้ายังเป็นผู้ที่อายุน้อยๆอยู่เนี่ยแอดมินบอกเลยว่า ถ้าฟังคลิปนี้ขอให้ทำใจให้เย็นลงให้มากๆกับเรื่องของความรักนะคะ เพราะคุณอาจจะพลาดโอกาสที่ได้คนดีมาครอบครองไว้แล้ว แต่ต้องเลิกลากันไป ด้วยความเอาแต่ใจตัวเองและอารมณ์ที่รุนแรงของตัวเองนะคะสำหรับวิบากกรรมหรือตำราโบราณที่สืบทอดกันมาตรงนี้แอดมินอยากให้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง เพราะว่าเขาว่ากันว่าคนเกิดวันพุธกลางวันเนี่ย กรรม ที่ทำให้กลายเป็นคนที่ต้องแบกภาระของครอบครัว ดูแลครอบครัวนะคะ หรือว่าทำให้ความรักมีปัญหาอยู่เรื่อยๆ เก็บเงินเก็บทองไม่อยู่เนี่ย มันเกิดจากว่า เคยเป็น ตัวเองเป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีมาก และบางครั้งดีเกินไปจนทำให้คนที่อยู่ใกล้หลงเสน่ห์จากการพูดเหมือนกับให้ความหวังคนอื่นๆ จนเกิด กลายเป็นความรักและเกิดความเสียใจนะ คนอื่นเสียใจที่แบบ การพูดที่เหมือนกับให้เขาเรียกว่าให้อะไรอะ ให้ความหวังนั้นน่ะทำให้เขาเสียใจ หรือบางครั้งการพูดตัดรอนจนทำให้เขาเสียใจคือไม่ว่าจะอะไรก็ตามแอดบอกแล้วไงว่ามันจะเกิดกายกรรมวจีกรรมและมโนกรรมต่อกันซึ่งบางทีคนวันพุธไม่ได้ตั้งใจหรอกมันมีเรื่องให้ต้องเป็นต้องไปแบบนั้นมันก็เลยเป็นวิบากกรรมที่คนวันพุธมักจะต้องเจอเกี่ยวกับเรื่องคนเข้ามาทดสอบความรักของคุณเข้ามาสั่นสะเทือนขาเตียงของคุณ คุณเองเก็บเงินไม่อยู่คุณเองเป็นคนขี้เบื่อง่ายคุณเองเป็นคนที่ต้อง เหมือนกับช่วยเหลือหรือว่าเป็นภาระหรือเป็นสันหลังของครอบครัวแบกภาระหนักเสมอสำหรับญาติพี่น้องคอยช่วยแก้ปัญหาคอยต้องพูดจาเพื่อประสานงาน ให้ญาติพี่น้องสามัคคีกันหรือว่าคนในหน่วยงานสามัคคีกันกลายเป็นภาระและสิ่งที่คุณต้องทำด้วยเหตุของวิบากกรรมนี้นะคะดังนั้นตำราเก่าแก่หรือโบราณที่โหราจารย์สืบทอดมาจึงได้ให้คนเกิดวันพุธกลางวันเนี่ยพยายามถือศีลห้าให้ได้30วันใน1ปี คือเดือนหนึ่งอาจจะ2วันอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพื่อจะครบ30วันใน1ปีหรือว่า1เดือนใน1ปีตลอดจนทำบุญอธิษฐานครั้งใดก็ขออย่าให้ลืมกล่าววาจาอุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรของคุณที่เคยล่วงเกินนะคะให้ท่านได้รับกุศลและเปิดทางให้ชีวิตของคุณนั้นดีขึ้นในทุกๆด้านไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องงานเรื่องของญาติพี่น้องหรือว่าเผ่าพันธุ์นะคะและนี่ก็อาจจะเป็นต้นเหตุให้ครูบาอาจารย์ได้กำหนดให้พระประจำวันของคนพุธกลางวันเป็นพระปางอุ้มบาตรเพราะอะไรเพราะปางอุ้มบาตรคือปางโปรดสัตว์ ปางโปรดเวไนยที่ถูกบัญญัติให้เป็นกิจของสงฆ์ คือพระบิดาของพระพุทธเจ้าเนี่ยครั้งแรกเมื่อทราบว่าพระพุทธองค์เดินอุ้มบาตรเข้าไปในตลาดท่านพิโรธโกรธเกรี้ยวมากเลยว่าทำไมบุตรชายของท่านต้องไปออกขอทานขอข้าวชาวบ้านกิน พระพุทธองค์ก็อธิบายว่านั่นมันไม่ใช่การขอทานนะแต่มันเป็นการออกไปโปรดชาวบ้านออกไปสดับทุกข์ออกไปมอบความสุขคือสังเกตสุขและสอนชาวบ้านให้ดับทุกข์ด้วยธรรมะที่พระองค์มีเพราะฉะนั้นจึงบรรจุให้การออกไปบิณฑบาต เป็นกิจของสงฆ์ไงคะ พระสงฆ์ต้องออกบิณฑบาตนะเพื่อที่จะได้สังเกตว่าชาวบ้านเนี่ยเขามีทุกข์มีร้อนอะไรได้พูดคุยกับชาวบ้านนั่นคือบทบัญญัติที่พระพุทธเจ้าได้วางไว้ด้วยธรรมะนะคะดาวพุธหรือว่าคนเกิดวันพุธเมื่อคุณบูชาพระประจำวัน คุณก็จะระลึกนึกรู้ถึงกิจวัตรและสิ่งที่พระองค์ท่านทำคือช่วยเหลือผู้คนโปรดสัตว์นั่นเองเมื่อคุณนึกถึงคุณเข้าที่ใดคุณก็จะได้ตั้งมั่นในคำพูดคำเจรจาที่คุณแบบ เรียกว่าเป็นอาวุธของคุณเนี่ยทำให้คุณพูดกี่ครั้งคุณก็จะคิดก่อนพูดพูดกี่ครั้งคุณก็จะสร้างประโยชน์ให้กับผู้คนให้กับพี่น้องพูดกี่ครั้งก็เป็นเรื่องของประสานสิบทิศนะคะพูดกี่ครั้งก็ได้บุญนั่นเอง สำหรับคำสวดก็คือสัพพศิวชาตินัง ทิพมันตาทะคัง วิยยันนาเสติวิสังโครัง เสสันจาปิ ปริสยัง อานักเขตัมหิ สัพพัทธะสัพพทา สัพพปานินัง สัพพโสปิ นิวาเรติ ปริตตันตัมพะนามะเส อันนี้คือบทสวดของชาวพุธกลางวัน คุณจะสวด 17 จบตามกำลังดาวพระเคราะห์ หรือสวดกี่จบ จะ1จบก็ได้ แล้วแต่เจ้าชะตาที่จะตั้งมั่น และตั้งอกตั้งใจในการสวดในการบูชานะคะ สำหรับการบูชาพระปางอุ้มบาทก็จะให้ผลดีทางด้านของความมีวาจาเป็นมหาเสน่ห์ มีคำพูดที่อ่อนโยนไพเราะ และมีความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของกิจการและงานที่ทำค่ะ ฟังคลิปนี้แล้วมีประโยชน์โปรดช่วยแชร์ จะได้เป็นกำลังใจให้แอดมินทำคลิปดีๆในช่องวันนี้มีเรื่องเล่าต่อไปอีกนานๆ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ